รถมือสองอายุเกิน 10 ปีเนี่ยหลายคนกลัวว่าใช้แล้วมันจะจุกจิกครับ แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุรถอย่างเดียว ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาคุณไปดูรถทั้ง 4 คันที่ผ่านการฟื้นฟูมันแล้ว ว่ามันต่างจากรถเก่าทั่วไปยังไงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมไม่ได้จะมารีวิวรถที่จอดอยู่ตรงนี้ว่าคันไหนน่าใช้กว่าคันไหนดีกว่าคันไหนนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังจากมุมของคนที่อยู่กับรถมือสองมาจริงๆว่ารถอายุเกิน 10 ปีเนี่ยถ้าไม่ได้ฟื้นฟูสภาพให้มันดีนะครับมันจะต้องเจอเรื่องปวดหัวตรงไหนบ้างและถ้าฟื้นฟูสภาพมาถูกวิธีทำทุกขั้นตอนถูกวิธีมันจะสามารถกลับมาเป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงแค่ไหนซึ่งเวลาที่เรามาดูรถมือสองนะท่านผู้ชมร้อยทั้งร้อยครับเราดูจากอะไรก่อนเราดูจากนี่ฮะภายนอกทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะรถมันสวยไหมมีรอยไหมซึ่งเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเข้าใจได้เลยแหละเพราะมันคือความรู้สึกแรกที่เราสัมผัสได้ทันทีเลยแต่สำหรับรถอายุระดับแบบว่า10 ปีขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ความสำคัญต่อจากภายนอกเลยก็คือภายในห้องโดยสารนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ยืนดูรถทั้งวันเนาะแต่เราเนี่ยจะต้องนั่งอยู่ในรถทุกวันแล้วก็ใช้เวลาอยู่หลังพวงมาลัยนานกว่ายืนดูตัวรถอยู่ข้างนอกอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับต่อให้รถเขาจะดูดีจากข้างนอกแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าภายในไม่ดีเนี่ยใช้งานไปเราก็จะเริ่มรู้สึกแบบไม่สบายใจเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างนะอย่างรถบางคันนะฮะภายนอกคือดูแบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะดูโอเคเลยแหละแต่พอเปิดประตูเข้าไปฮะเบาะย้วยเบาะยั่วเบาะพังพวงมาลัยเหนียวแผงประตูหลวมมีกลิ่นอับ พอเจอเรื่องแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของความปวดหัวในการใช้งานรถมือสองครับดังนั้นครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้ท่านผู้ชมผมขอบอกแบบนี้ก่อนว่ารถทุกคันของ BIG AUTO เรานะครับก่อนที่จะนำมาตั้งจำหน่ายหน้าร้านเนี่ยตัวรถจะต้องผ่านขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพมาทั้งคันโดยเฉพาะภายในครับไม่ใช่แค่ล้างให้มันดูสะอาดนะแต่ต้องทำให้มันกลับมาอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้จริงนั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีรถทั้งหมด4คันตรงนี้ฮะ เป็นรถที่อายุคือแบบเกิน10ปีไปเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ก็ผ่านการฟื้นฟูมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปไล่ดูทีละคันนะครับว่าหลังจากที่ BIG AUTO เราจัดการเรื่องของสภาพภายนอกภายในไปแล้วเนี่ยมันจะต่างจากรถเก่าทั่วไปยังไงและเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Nissan Almera ปี 2013 ครับก็สำหรับรุ่นนี้ท่านผู้ชม หลายคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในฐานะของรถที่ใช้งานทั่วไปประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยของเครื่องยนต์สำหรับ Almera 1.2 รุ่นนี้ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ถูกจิกเลยนะครับแต่ปัญหาที่เจอบ่อยๆใน Almera ที่อายุเกิน 10 ปีขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องไม่ได้อยู่ที่ตัวเกียร์ไม่ได้อยู่ที่ช่วงล่างนะผู้ชม แต่อยู่ที่ภายในห้องโดยสารครับถ้าไม่ได้ฟื้นฟูสภาพให้ดีตัวเบาะก็จะเริ่มย้วยและนั่งแล้วก็ไม่ค่อยกระชับนะครับพวงมาลัยก็จะเริ่มแบบเหนียวเหนียวหนืดๆตามอายุการใช้งานครับแผงประตูบางจุดก็จะเริ่มแบบขับไปแล้วก็มีเสียงกอกแกกกอกแกกเนาะหรือมีความรู้สึกว่ามันหลวมอ่ะซึ่งสิ่งพวกนี้ครับเวลาใช้งานจริงอ่ะมันไม่ได้พังทันทีท่านผู้ชม แต่มันจะค่อยๆทำให้คนขับรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจหรือรู้สึกรำคาญนะครับอารมณ์แบบว่าใช้ไปสักพักก็จะเริ่มรู้สึกว่า รถมันดูเก่าเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองครับแล้วก็สำหรับนิสสัน Almera คันนี้ท่านผู้ชมก่อนที่จะมาถึง BIG AUTO เนี่ยสภาพภายในคือเป็นแบบที่ผมบอกไปเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราได้รับรถมาแล้วแล้วเราเอารถไปฟื้นฟูสภาพภายนอกภายในให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งในเรื่องของความสะอาดเรื่องของสภาพวัสดุนะครับแล้วก็จุดสัมผัสหลักต่างๆที่คนใช้งานจะต้องเจอทุกวันนี้อันนี้เราทำการฟื้นฟูให้ใหม่หมดนะครับมันทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ามาอยู่ในระดับที่นั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกว่าเป็นรถเก่าที่ปล่อยตามสภาพซึ่งผลลัพธ์คือเวลาขับใช้งานจริงเนี่ยคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่เป็นรถบ้านที่ใช้งานได้สบายไม่เครียดไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องจุกจิกกวนใจนี่ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่เหมาะกับคนที่หารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันขับไปเรียนหนังสือบ้างขับไปทำงานบ้างขับเข้าเมืองนอกเมืองหรือจะใช้เป็นรถคันแรกก็ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมคืออยากจะได้อะไรที่มันดูแลง่ายประหยัดและไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาจุกจิกภายหลังจากที่รับรถไปนั่นเองครับส่วนรถคันถัดมาท่านผู้ชมที่ผมอยากจะให้ดูเลยนะครับก็คือนี่ Honda City ฮะคันนี้อายุรถเกือบจะ16 ปีแล้วนะซึ่งสำหรับรุ่นนี้หลายคนคือคาดหวังกันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าชื่อเสียงเรื่องความทนแล้วก็การดูแลง่ายของรถรุ่นนี้นั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่า Honda City ที่อายุเกิน 10 ปีเนี่ยถ้าไม่ได้ฟื้นฟูสภาพให้ดีนะครับจุดที่จะทำให้คนเริ่มปวดหัวกันเนี่ยมันมักจะอยู่ภายในห้องโดยสารเหมือนกันท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเบาะที่แบบว่าเริ่มย้วยแล้ว <laughs> เริ่มยวบนะครับจุดสัมผัสที่เริ่มเสื่อมอายุตามการใช้งานหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเราขับแล้วเราจะรู้สึกเลยว่า ไม่สบายใจอ่ะมันน่ารำคาญนะครับซึ่งสำหรับคันนี้ท่านผู้ชมเราได้ทำการแก้ไขฟื้นฟูสภาพภายนอกภายในมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ภาพรวมในการใช้งานเนี่ยยังคงเป็น Honda City ที่ขับง่ายนั่งสบายและคุ้นเคยเหมือนที่หลายคนคาดหวังครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่หลายคนสังเกตเห็นเลยก็คือรถคันนี้ฮะ เขาจะมีการติดตั้ง LPG มาให้นะ ซึ่งตรงนี้ผมขอพูดตรงๆว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ติดหรือว่าไม่ติดนะท่านผู้ชม แต่คือการติดตั้งแล้วดูแลรักษาอย่างไร ซึ่งสำหรับคันนี้ครับเราได้ตรวจสอบถังแก๊สเรียบร้อยแล้วนะ เป็นถังที่ได้มาตรฐานครับ มีการระบุวันตรวจสภาพล่าสุด แล้วก็วันตรวจสภาพครั้งถัดไปชัดเจนเลย ซึ่งยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะท่านผู้ชม ไม่ใช่การติดตั้งแบบว่าปล่อยตามสภาพอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นฮะถ้ามองในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ยรถคันนี้ครับเขาจะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้รถทุกวันเลย ขับเป็นประจำขับนานด้วยฮะขับทั้งในเมืองนอกเมืองเดินทางบ่อย แต่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงครับ และอยากจะได้รถที่ผ่านการจัดการสภาพมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาจุกจิกภายหลังครับ ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลว่า รถติดแก๊ส LPG มาเนี่ย feeling การขับเขาจะต่างจากรถน้ำมันขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าเอาตามตรงนะท่านผู้ชม การตอบสนองเนี่ยจะช้าลงเล็กน้อยในช่วงออกตัวนะครับ แต่พอรถวิ่งตามปกติแล้วเนี่ยแทบจะแยกความแตกต่างจากรถน้ำมันไม่ออกเลยอะและถ้าระบบสมบูรณ์ดูแลถูกต้องด้วยแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่หลายคนกลัวด้วยครับ เอาละครับท่านผู้ชมหมดกับ2คันนี้แล้ว คราวนี้มาถึงพี่ใหญ่หน่อยนะฮะ Mazda 3 เครื่อง 1.6 Hatchback ปี 2013 กันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่ารถรุ่นนี้ท่านผู้ชม ถ้าเจอสภาพเดิมๆ ตามตลาดรถมือ 2 ทั่วไปฮะ รถอายุระดับนี้เนี่ยสิ่งที่คนจะเจอประจำเลยคือปัญหาของช่วงล่างครับ ที่แบบว่าเริ่มหลวมและขับไปห้องโดยสารก็เริ่มมีเสียงจุกจิกนู่นนี่นั่นนะครับ วัสดุก็เริ่มโทรมซึ่งทั้งหมดนี้แหละท่านผู้ชมคือสิ่งที่ทำให้หลายคนใช้รถแล้วปวดหัวนะ อันนี้ผมย้ำรอบที่ 3 แล้วนะครับ แต่สำหรับ Mazda 3 คันนี้ท่านผู้ชม ผ่านการฟื้นฟูมาแล้วทั้งคันครับ จุดที่เห็นชัดเลยคือภายในห้องโดยสารเนี่ยตรงส่วนของเบาะต่างๆ แผงประตูพวงมาลัยคืออยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ใช่รถเก่าที่ขึ้นไปนั่งแล้วจะรู้สึกเหนื่อยใจแต่อย่างใดเลยนะครับ อย่างตอนที่ผมเนี่ยขยับรถ Mazda 3 เข้ามาจอดตรงนี้ท่านผู้ชม ผมขึ้นไปขับแล้วผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ย เบาะมันแน่นดีนะมันแน่นดีนะครับ นั่งแล้วแบบเต็มตัวนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็นั่งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกย้วยอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกจมแต่อย่างใดด้วยนะครับ ถือว่าภายในเนี่ยฟื้นฟูสภาพแล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่มาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ และหลายคนอาจจะแปลกใจนิดนึงนะครับว่าเฮ้ย Mazda 3ทำไมราคาเท่า 2 คันนี้เลย ปีเดียวกันด้วย ก็เหตุผลหลักๆนะครับท่านผู้ชมคือรถคันนี้ครับเขาก็ติดแก๊ส LPG มาเหมือน Honda City เลย ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วนะครับรถที่ติดแก๊สมาเนี่ยราคาเขาจะต่ำกว่ารถน้ำมันล้วนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ได้แปลว่ารถคันนี้มีปัญหานะท่านผู้ชม และสำหรับ Mazda 3 คันนี้ท่านผู้ชมแม้ว่าจะมีการติดตั้งแก๊สมานะครับ แต่ว่าเขาติดตั้งมาแบบ AC Donut ครับ ถังแก๊สเนี่ยจะอยู่ใต้พื้นท้ายรถไม่กินพื้นที่ใช้งานครับ และตัวถังแก๊สเนี่ยยังอยู่ในมาตรฐานตรวจสภาพอะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน feeling การขับขี่ก็อย่างที่ผมเล่าไปก่อนช่วงหน้านี้นะว่าช่วงออกตัวก็อาจจะช้ากว่าน้ำมันล้วนเล็กน้อยนะครับ แต่พอรถเขาได้วิ่งไปแล้วเนี่ยคือคุณแยก feel ความสัมผัสในชีวิตประจำวันแทบไม่ออกเลยนะครับ ซึ่งถ้าระบบสมบูรณ์ดูแลมาถูกต้องก็ไม่ได้เป็นภาระอย่างที่หลายๆ คนกังวลนะครับ ก็ใครนะครับที่อยากจะได้รถที่ขับสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มีงานประกอบที่แน่นมีช่วงล่างมั่นใจใช้ขับทุกวันได้จริงเนี่ยแล้วคุณเล็งไว้อยู่เฮ้ยเป็นรถอายุ 10 ปีนะ แต่ขอแบบว่าจัดการสภาพมาให้เรียบร้อย คันนี้บอกเลยครับว่าเราดูแลมาให้เรียบร้อยท่านผู้ชมไม่ต้องไปรับภาระการซ่อมจุกจิกตามหลังแต่อย่างใดเลยนะครับ ก็ถือว่า Mazda 3 คันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะ คือราคามันประหยัดท่านผู้ชมนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูคันสุดท้ายกันบ้าง หลายๆ คนรออยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่าสีสันนี่มันจี๊ดจ๊าดสะใจวัยรุ่นซะเหลือเกินนะครับกับ Honda Jazz เครื่อง 1.5 รุ่น S นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย แล้วก็ตัวรถเป็นโฉม GE ปี 2013 ครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่า character นี่ต่างจากคันอื่น <laughs> อย่างชัดเจนเลยท่านผู้ชม ต่างกันคนละทางเลย เพราะ Honda Jazz คันนี้ครับ ไม่ใช่รถติดแก๊สแล้วหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ใช่รถที่ประหยัดเชื้อเพลิงได้เท่ารถคันอื่นด้วย แต่นี่เป็นรถที่พื้นฐานตัวรถดีมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าหายากในตลาดมือ 2 มากๆอ่ะ แล้วยิ่งเป็นรถมือแรกจากป้ายแดงด้วยท่านผู้ชม เลขไมล์แท้อยู่ที่ประมาณ 120,000 กิโลเมตรครับ ซึ่งสำหรับ Honda Jazz ปี 2013 เนี่ยถือว่าวิ่งมันน้อยมากฮะ และที่สำคัญครับ นี่เป็นเกียร์ธรรมดาแท้นะ ไม่ใช่รถแปลงแต่อย่างใดท่านผู้ชมในเล่มทะเบียนรถก็มีระบุข้อมูลชัดเจนนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นท่านผู้ชม ตัวรถคันนี้เขายังมีความพิเศษในตัวเองด้วยนะครับ ด้วยการที่รถรุ่นนี้เขาเป็น Minor Change รุ่นสุดท้ายของโฉม GE ครับ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ครับมันจะถูกใจคนที่หารถคันนี้จริง ๆ อยู่แล้วนะ แต่พอคุณมาดูสภาพตัวรถภายนอกเนี่ยแทบไม่มีตำหนิเลยครับ ตัวถังสภาพเดิมทั้งคัน สีไม่มีริ้วรอย พลาสติกชิ้นดำสวยครับ ยางขอบตัวถังก็ยังดูดี ไฟหน้านี้ก็ใสปิ๊งเลยนะ ส่วนภายในห้องโดยสารค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชม ตัวเบาะนี่คือไม่โทรมไม่ช้ำครับ ดูเรียบร้อยมาก ซึ่งนี่ไม่ใช่สภาพรถที่ผ่านการใช้งานหนักแบบที่เรามักจะเจอใน Honda Jazz โฉมเดียวกันรุ่นอื่นๆ คันอื่นๆ บนท้องถนนนะ แถมพวกอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมต่างๆนะท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เขาไม่ได้แต่งซิ่งมาแบบมั่วๆนะ แต่เป็นการอัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้คครอสฮะซึ่งโช้คเนี้ยตอนเบิกใหม่ราคาสูงถึง 48,000 บาทเลย จึงทำให้feeling การขับเนี่ยแน่นขึ้นมั่นใจขึ้นมากกว่า Honda Jazz รุ่นทั่วๆไปด้วยโดยที่ยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ ก็ถ้าจะให้พูดตรงๆนะท่านผู้ชม นี่เป็น Honda Jazz ที่สภาพไม่ตรงกับอายุรถครับ ไม่ตรงในทางที่ดีนะฮะคือสภาพเนี่ยเขาดูใหม่เกินอายุครับ ใครที่กำลังมองหา Jazz GE อยู่นะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะได้รถที่แบบมีความคล่องตัวขับสนุกใช้งานได้หลากหลาย และอยากจะได้รถที่สภาพดีจริง สีสวยจริง ไม่ต้องมานั่งฟื้นฟูซ้ำอะไรแบบนี้นะครับ Honda Jazz คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่หายากมากๆในตลาดเลยท่านผู้ชม ก็สรุปทั้งหมดตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมสำหรับรถที่อายุมากกว่า 10 ปีเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า มันไม่ได้แย่นะท่านผู้ชม มันไม่ได้แย่เพราะอายุของตัวรถนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนปวดหัวเนี่ย คืออายุรถเยอะก็ส่วนหนึ่งแล้วเนาะแต่ยังไม่ผ่านการฟื้นฟูสภาพมาอย่างถูกต้องอีกอะ <laughs> รถเก่าบางคันเนี่ยท่านผู้ชมภายนอกอาจจะยังดูดีนะครับ แต่พอใช้งานจริงห้องโดยสารก็หลวมนะฮะเสียงดังเบาะยุบเบาะยั่วเบาะขาดอะไรอย่างงี้ฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้แหละท่านผู้ชมที่ทำให้การใช้งานรถทุกวันอ่ะมันคือเรื่องที่น่าปวดหัวครับ แต่ในทางกลับกันท่านผู้ชมรถอายุระดับเดียวกัน แต่ถ้าได้รับการจัดการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูสภาพตัวรถมาทั้งคันให้กลับมาแน่น กลับมาใช้งานได้จริงเนี่ยมันก็จะยังสามารถเป็นรถที่ขับทุกวันได้สบายๆไม่ต้องมาคอยลุ้นครับว่าขับไปแล้วจะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจอีกหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมเวลาที่เรามองหารถมือสองเนี่ยอย่าดูแค่ว่ารถรุ่นอะไรรถปีอะไรหรือว่ามีราคาถูกแค่ไหนครับแต่ให้ดูได้ว่ารถคันนั้นผ่านการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูสภาพมาแบบไหนต่างหากล่ะครับนี่แหละคือเรื่องสำคัญสำหรับเรื่องนี้ฮะก็ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะได้รถมือสองที่ผ่านการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูสภาพมาเต็มระบบแบบนี้เนี่ยติดต่อมาหา Big Auto ได้เลยนะครับทางเราเนี่ยยินดีดูแลแล้วก็ให้ข้อมูลทุกอย่างทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนให้กับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันตรงนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้เกี่ยวกับรถยนต์มือสองแบบนี้ครับผมก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ